สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Nine Nights นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Action Adventure นะครับ ซึ่งตัวภาพเกมเนี่ยก็จะออกแนวแบบว่าสไตล์ hardcore หน่อยๆนะครับ ภาพจะออกเป็นแนวย้อนยุคไปเลยนะฮะ ตัวเกมเนี่ยเปิดโหลดอยู่บน store ไทยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งจะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เพียงแต่ว่ามันจะต้องเสียตังค์ในการโหลดด้วยนะครับ ราคาของเอ่อ Android เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ของเอ่อ iOS นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะ ส่วนอันนี้เนี่ยที่เห็นนะครับบน iOS มันจะมีให้เราทดสอบด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเวอร์ชันทดสอบเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นด้านบนหัวเห็นป่ะ เออ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นสายฟรีนะครับจะมีโฆษณาขึ้นเนาะโอเค มาเดี๋ยวกดเข้าไปลองเล่นกันเลยนะครับ บอกก่อนนิดนึงว่าผมเองเนี่ยยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะพาไปดูบรรยากาศแล้วกันว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ รู้สึกว่าในส่วนของตัวเอ่อ Steam เนี่ยเปิดขายด้วยนะบนเวอร์ชัน พี ซี นะครับก็มีเล่นเหมือนกันนะโอเค มาเดี๋ยวกดสตาร์ทไปเลยแล้วกันนะครับ นี่เลยครับดูทุกคนเอ้ยภาพสวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเกมนี้นะครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันเป็นเอ่อแบบภาพจะออกแนวยุคเก่าๆก็ตามนะครับอ่าแล้วก็เหมือนจะมีศัตรูด้วยตรงนั้นนะครับไหนลองกดดูก่อนนะ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้อ๋ออันนี้ล็อกมุมกล้องเหรอหรือว่ายังไง อันนี้คืออะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาไปไปไปดีกว่านะครับ วิ่งไปแล้ว ปั๊บนี่อ่าแล้วก็ทำการแบบต่อสู้ใช่ไหม นี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของตัวทดสอบเนี่ยนะครับ มันจะทดสอบให้เล่นได้ถึงตอนไหนยังไงนะอุ๊ยนี่ไงศัตรู ปั๊บ นี่กระโดดได้ skill โอ้มีฟันอย่างนี้ด้วยว่ะ อ่าโอเคครับ แล้วก็น่าจะผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ ผมเนี่ยให้เราเข้าไปในประตูใช่ไหม โอเคครับ นี่ผ่านด่านไป เออช่วงนี้เนี่ยเกมใหม่ๆออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะเอาเกมแบบเอ่อพยายามที่จะเอามาแนะนำให้ได้ทุกวันนะครับ ก็จะหาเกมแบบว่าเอ่อปะปนกันไปเนาะนะครับผม อืมนี่นะโอเค สวยไปครับอุ้ยยิงธนูด้วย มีหลบได้ป่ะอ่ากิ้งหลบแบบนี้นี่นะอ่าโอเค ปึ๊บนี่ครับ ฟันโอเคอุ้ยมีเลือดสาดด้วย นี่ครับแล้วก็ลงมาด้านบนโอ้มันจะมีให้เราไปซื้อของหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าวะ <laughs> อีอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีเลือดเอ่อลดด้วยนะ เอามาเพื่อนนี่แน่โอเคสวยครับเรียบร้อย แล้วก็ต่อไปทางไหนอ่ะทางนี้ฮะ ไปแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมจะต้องกระโดดข้ามใช่ป่ะปั๊บเอาเอือโอ้ย โอ้กระโดดไม่พ้นนี่โดนหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไปปึ๊บโอเคสวยไปต่อครับวิ่งไปเลยเพื่อน ปั๊บปั๊บกระโดดสองครั้งอ่าโอเคสวยงาม <laughs> เออมันกระโดดสองครั้งได้แต่ว่าอ๋อผมกำลังจะบอกว่าอุ้ยเข้ามาด้านในแล้วทำไมฝนตกอ๋อแหงนขึ้นมาเออนี่ครับมันเป็นแบบว่าไม่มีหลังคาเว้ยอ่าโอเคเข้าไป มาแล้วฮะ ศัตรูอยู่ตรงไหนเออตรงนั้น โอเคเราต้องข้ามมาตรงนี้ใช่ไหม ปั๊บอุ้ยยิงธนูด้วยผมจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน นี่เอื้อ โอ้เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ มันไม่ได้ผ่านง่ายๆนะเว้ยเฮ้ย นี่เอาล่ะ มาครับผ่านตรงนี้แล้วไปต่อเลย เราจะต้องทำไงเราต้องฟันมันใช่ไหม นี่นี่โอเคฟันอย่างนี้ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย พระเจ้าหลังจากเราตายปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะมาเกิดตรงเอ่อพื้นที่ที่เราตายเลยนะไม่ต้องเริ่มใหม่นะครับผมก็ยังค่อนข้างดีหน่อยในส่วนของตัวเอ่อที่เป็นเวอร์ชั่นฟรีเนี่ยเวลาเราตายใช่ไหมเราต้องเอ่อทำการดูโฆษณาด้วยนะเออแล้วมันก็จะมาเกิดนะครับประมาณนี้โอเคผมจะผ่านไปได้ไหมวะเนี่ยเพื่อน โอเคเดี๋ยวก่อน เอาละครับปั๊บอย่างนี้นะวิ่งไปอู้โดนเหมือนเดิมโอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะต้องผ่านไปให้ได้ว่ะตรงนี้เราต้องทำการกลิ้งไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องจับจังหวะให้ได้ก่อนนะครับ ปั๊บแล้วก็ไปเลยเพื่อนกลิ้งไปกลิ้งไปโอเคสวยงามผ่านแล้วเรียบร้อยฮะต้องกดกลิ้งไปนะโอเคมาถึงตรงนี้ก็ไปต่อโอ้โหดูดิอุ้ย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 โคตรเสียวเลยว่ะทุกคน เราต้องเข้าตรงนี้ใช่ป่ะตรงกลางนะครับพยายามอย่าออกนอกทางนะไม่งั้นตายนะเว้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่า อุ้ยมาตรงนี้ไปเออสวยงามแล้วก็มาเจอบอสว่ะ โอ้มันเป็นเกมแบบว่าให้เราผ่านด่านแบบเอ่อผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นจุดที่แบบว่าอุ้ยตัวเราใกล้ตายแล้วด้วยเอาชิบหายแล้ว ไม่มีเติมเลือดหรืออะไรเลยวะ เอาละครับโดนต่อยอย่างนี้ นี่นี่เฮือ กิ้งหลบ ผมไม่ค่อยชินปุ่มว่ะ กิ้งหลบเออกิ้งหลบอย่างนี้อ่า ปึ๊บกิ้งหลบอ่าค่อยๆฟันแล้วก็กิ้งหลบปั๊บปั๊บ โอเค แม่งจะตายแล้ว <laughs> เรียบร้อย <laughs> มาเกิดใหม่อีกรอบครับผมนี่เนี่ยฟันเฮือผมว่าไม่น่าผ่านง่ายๆว่ะดูแล้วนะครับโอ้โหใครเคยเล่นเกมนี้ฮะ โอ้โหมันไม่ไม่ง่ายเลยนะเว้ยดูดิเห็นป่ะทุกคนนะครับอันนี้มันคืออะไรวะ อึ๊บเนี่ยกดตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้นะฮะ นี่แน่โอ้โหดีไหม มีให้เราทำการซื้ออะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้เนี่ยเอ่อมีกด get reward คืออะไรอ่ะ เอ่อน่าจะเป็นดูโฆษณาเพื่อรับยาหรือเปล่าอ่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนี่ครับก็พอดูโฆษณาเนี่ยจะได้ยาอะไรมาสักอันหนึ่งนะครับอ่ะกดโอเคไปเรียบร้อยนะฮะแล้วมันก็ล็อกแล้วด้วยนะครับผมนะตอนนี้โอเคอ่ากดออกมาใช่ป่ะกด confirm นี่คืออะไรวะอ่ะกดออกใช่ไหม อ่าแล้วก็อ่าอันนี้เป็นการดูกระเป๋าของเรานะครับดูว่าในกระเป๋าของเรามีอะไร เอ่อเฮ้ยเราสามารถใช้ได้ด้วยใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยยานี้คืออะไรวะ select ไป select ก็ไม่เห็นได้อะไรเนี่ย นี่นะฮะ อ่า มี skill ด้วยนี่นะเนี่ย skill ตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่มีอะไรขึ้นมานะฮะ อ่า มีเงินอยู่ร้อยสามสิบบาทนะครับผม โอเค กด back ออกมาแล้วก็ option อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ นั่นแหละนะครับ รวมถึงเรื่องเสียงด้วยนะฮะ โอเค ไม่มีอะไร เออ อ่ะ แล้วก็ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กด back มานะครับผม โอ้นี่มียานี่ไง แล้วก็กดยาใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผมลองกดดูก่อน ป๊าบ โอ้โหไปเต็มเลยว่ะ กินยาเสร็จปุ๊บเต็มว่ะ เออ มันต้องงี้ดิเพื่อน เออ ฟันไปเรื่อยๆ คือแบบประมาณว่าโดน โดนแบบไอเนี่ยทีเนี่ยนะครับ โดนต่อยทีนี่คือแบบโหดมากนะฮะ เราต้องค่อยๆฟันแล้วก็แบบกระโดดหลบออกมาแบบนี้นะ เนี่ย ถ้าเกิดโดนอะไรสักอย่างเนี่ยแป๊บเดียวตายนะครับ อืม ต้องหลบอ่ะ เนี่ย ฟันทีละนิดแล้วก็หลบออกนะครับผมนี่ เออ มันต้องมีชั้นเชิงนิดนึงนะ <laughs> เออ ก็ยังว่าแหละครับ เล่นครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ อ๋อ มันจะมีให้เราแบบว่าทำการเก็บของอะไรด้วยใช่ปะลองดูดิ ปั๊บ แล้วก็ได้อะไรมาไหม โอ้ไม่ได้อะไรนี่หว่า เออ อันนี้น่าจะได้นะ ไม่ใช่เว้ย เป็นกลไก เออ นี่ครับ อ่า แล้วก็เมื่อกี้ที่เราแบบไปฟันฟันใช่ปะเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ พวกเนี้ย ที่เราไปฟันฟันน่ะนะครับ เราจะได้ของมาด้วย เนี่ย เนี่ย ได้เงินมาด้วยนะเว้ย เห็นไหมฮะ โอ้ นี่ ตรงนี้แถวนี้ มันมี item อะไร drop ให้เราไหม ปึ๊บ มีแต่เงินล้วนๆเลยฮะ อ๋อ โอเค น่าจะแบบเล่นผ่านด่านไปแล้วก็หาของนู่นนั่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ถ้าจะเปรียบเหมือนก็แบบเกมเอ่อ Assassin's Creed อะไรอย่างงี้ป่ะนะครับ สมัยแบบเอ่อเกมสมัยใหม่อะนะครับ อันนี้เป็นเกมเก่า เออ โอเค ไปต่อแล้วกันนะฮะ มาเปิดประตูใช่ไหมอันนี้ เอ่อ มีอะไรให้เราสำรวจหรือเปล่า สำรวจดูของต่างๆนะครับ เปิด เปิดประตูเข้าไป ปั๊บ ออกมาแล้ว อ่า พื้นที่ใหม่ ว้าว นี่ เวอร์ชั่นนี้เนี่ย มันจะเป็นทดลองหรือเปล่าวะ หรือว่าเล่นไปได้เรื่อยๆ เออ เพราะว่าก็เหมือนมันไม่ได้มีบอกอะไรนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นนี้เนี่ย มันจะแบบ เอ่อ มีโฆษณาขึ้นนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะให้แบบเล่นจนหมดอะนะครับ อืม ไม่งั้นเขาจะเปิดขายทำไมใช่ไหม เออ โอเค ไปต่อครับ อุ้ยมีกล่องด้วย กล่องตรงนี้ ไหนลองเปิดดิ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ นี่ไงยา ยาชุบชีวิตของเรา อุ้ยยานี้ผมว่า มันค่อนข้างที่จะเอ่อสำคัญกับเรามากนะ เอาจริง ไปต่อไปต่อ อุ้ยสะพานขาด ไปไงอ่ะ เอ่อ กระโดดไปใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ เอาเฮียโอ้นึกว่าตกน้ำแล้วตายเลย อ๋อกระโดดขึ้นได้นะฮะ นี่แบบนี้โอเค ปั๊บฟันได้ไหมเนี่ย เอ้าฟันไม่ได้ ปั๊บ ปั๊บต้องใช้ท่าอะไรสักอย่าง เอ่ออุ้ยศัตรูอยู่ตรงนู้น อืมเขาจะให้เราไขปริศนาอะไรด้วยวะ กระโดดได้ไหมกระโดดไม่ได้ด้วย แต่ลองดูเดี๋ยวก่อน ปั๊บ กระโดดไม่ได้เว้ย ปั๊บ เอาแล้ว งานเข้าแล้วครับแล้วตอนนี้ เหมือนมันจะแนะนำผมอยู่นะเมื่อกี้ว่าให้ทำอะไรยังไงนะครับตรงนี้ล่ะ อ่ะเดี๋ยวไปตรงนี้ดู ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า นี่นะนี่นะ อ๋อเรามาขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่นะนี่ไง แต่เราจะเจอศัตรูไงนี่ฮะแล้วก็จัดการอุ้ยโดนฟัน โอ้มาเข้าทางนี้โอเค อ่าแต่ต้องรู้เอ่อพื้นที่ชั้นเชิงนิดนึงฮะอุ้ยหลบหลบหลบ กระโดดหลบนี่แน่กดผิดปุ่มก็ชิบหายเหมือนกันนะ โอเคครับอันนี้ฟันฟันนี่แน่ได้แต่เงินว่ะ ขอยาได้ไหม เออโอเคมีอะไรให้เราสำรวจอีกไหมไม่มีนะฮะ เข้ามาตรงนี้ครับเป็นประตูใช่ไหม นี่เนี่ยฟันฟันได้ไหมเอาไม่ได้ โอ้ต้องกดเปิดมันมีปุ่มเตะนะครับให้เรากดเปิด <laughs> แน่แล้วก็เจอใครสักคนหนึ่งนะครับสามารถดูเนื้อเรื่องได้นะเออแต่ว่านี้ผมจะกดสคิปข้ามไปแล้วกัน นี่นะครับเรียบร้อย โอเคเสร็จสิ้น อืมเฮ้ยเล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่าจะสนุกนะ เออเพราะว่าแบบเหมือนเราอยากจะผ่านด่านไปเรื่อยใช่ป่ะแล้วก็ไขปริศนาอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ อืม โอเคไป เปิดประตูตรงนี้นะครับกดปุ่มเตะนะเนี่ยตรงนี้ครับเปิดมา โอเค ออกมาด้านนอกแล้วนี่พื้นที่เมื่อกี้ที่เราจะกระโดดข้ามมา ฟันไป ฟันทุกอย่างที่ขวางหน้าอ่ะได้เป็นเงินหมดเลยเว้ย โอเค นี่ อันนี้อีก นี่แน่โอเคสวยงามไปครับ ปั๊บเปิดประตูเข้าไป มาแล้ว อ่า เอ่อเราต้องมาทางนี้ นี่นะฮะแล้วก็ อุ๊ยด้านล่างว่ะ ปึ๊บ ลงมาแล้วฮะเนี่ยเขามีแนะนำอยู่นะว่าให้เราทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม เออเริ่มงงอีกแล้วนะฮะผมก็ไม่ได้อ่านด้วยดิเวรกรรม โอเค ก็เอาเป็นว่าเออเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ <laughs> หรือว่าเดินมาด้านข้างตรงนี้วะ ไม่ใช่นะฮะ มันต้องมีวิธีนะครับ วิธีมีแน่นอนนะเพียงแต่ว่าอาจจะแบบไม่รู้วิธีมันที่จะไปแค่นั้นเองนะครับผม อึบอึบโอ้โหปุ่มแนะนำก็ไม่ได้อ่านก็ด้วยนะครับอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเท่านี้เลยแล้วกันนะใครอยากจะลองเล่นนะครับอยากจะมาลองเอ่อปลดล็อกในส่วนที่ผมผ่านไปไม่ได้เนี่ยก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับผมอย่างที่บอกอ่ะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับเออมาลองเล่นตอนนี้แบบเอามาเอ่อเนี่ยอัดให้ดูนี่แหละนะครับผมสดๆเลยนะโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับผม